โรงแรมติดทะเลย่านศรีราชา ที่มาพร้อมกับชายหาดส่วนตัว ขับรถจากกรุงเทพแค่1ชั่วโมงนิด ๆ ก็ได้มานอนชิลๆริมทะเล กับที่นี่ S ศรีราชา Hotel and Residence ครับ โรงแรมเปิดใหม่ที่ตกแต่งในสไตล์ modern Japanese ห้องพักของที่นี่จะเห็นวิวทะเลทุกห้องเลยครับ มานอนดูวิวทะเลพร้อมพระอาทิตย์ตกกันได้เลย ห้องกว้างวิวสวยสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อม ทั้งเครื่องซักผ้าตู้เย็นไมโครเวฟครบจบในที่เดียว ส่วนภายในห้องน้ำก็แบ่งโซนอย่างชัดเจน แถมมีระบบอัตโนมัติแบบญี่ปุ่นด้วยนะ ที่สำคัญที่นี่เขายังมีโซนร้านอาหาร มีโซนบาร์ให้นั่งชิลริมทะเลด้วยนะครับ สายคอนเทนต์รับรองถูกใจมุมนี้แน่นอน แถมส่วนกลางของที่นี่ก็จัดเต็มไม่แพ้กันนะ ทั้งสระว่ายน้ำที่ชมวิวได้แบบพาโนรามา หรือจะห้องซาวน่าฟิตเนสออนเซ็นก็มีให้บริการเช่นกันครับ ตัดภาพมาที่บรรยากาศยามเช้า บอกเลยว่าอาหารเช้าของที่นี่เขามีให้เลือกเยอะมาก จะอาหารไทยอาหารฝรั่งหรืออาหารญี่ปุ่นก็จัดหนักจัดเต็มจริง ๆ ครับ ที่สำคัญอยู่ใกล้เซ็นทรัลศรีราชาด้วยนะ วันหยุดแบบนี้มากดจองกันได้เลย2ใบเทาต่อคืนเท่านั้นนะครับ บ๊ายบาย